โอเคมา มาเล่นกันแตกไวมากเลย เย้ มันโดนเลยมือเต็มๆ เขาทำทำไมอ่ะ
พวกเธอไม่อยากรู้หรอ น้ำที่พวกเราชอบใส่ในเมล็ดเปาะแปะ มันจะแตกเร็วขนาดไหน
อยากรู้สิ งั้นพวกเราไปทดลองกันเลย เดี๋ยวเอาเม็ดเล็กไว้นี่
ไหนอ่ะ
นี่
เมล็ด
เอาเม็ดสีอันนี้เดี๋ยวแยกกัน
อันนี้เล็กแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะพวกเธอเม็ดสีน้ำตาลกับสีเขียวมันจะแตกพร้อมกันไหม
เราว่าน่าจะแตกพร้อมกันแหละ
เราว่าเม็ดสีน้ำตาลแก่กว่าน่าจะแตกเร็วนะ
แล้วอันเล็กกับอันใหญ่ ทุกคนคิดว่าอันไหนจะแตกก่อนกัน
เราว่านะมันน่าจะแตกไม่พร้อมกันหรอก
งั้นเรามาถาม เอ ไอ กันไหมล่ะ
เมล็ดสีน้ำตาลกับสีเขียวอันไหนจะแตกก่อนกัน
เมล็ดสีน้ำตาลจะแตกก่อนค่ะ
เพราะอะไร
เพราะเมล็ดสีน้ำตาลแสดงว่ามันแก่เต็มที่แล้วค่ะ
อันเล็กกับอันใหญ่ล่ะ อันไหนจะแตกก่อนกัน
เมล็ดใหญ่น่าจะแตกก่อนค่ะ
เพราะอะไร
เพราะเมล็ดใหญ่มีพื้นที่มากกว่า อุ้มน้ำได้เยอะกว่าเลยแตกได้เร็วกว่า ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะ
งั้นเรามาคัดเลือกเมล็ดกันเถอะ
เออน่าเท่ากันหน่อยสิ มีอีกไหม อันนี้มันสีเขียวนะ
กองนี้สีน้ำตาล กองนี้สีเขียวนะ
สีน้ำตาล
สีน้ำตาลน้อยตรงนี้
เอาเหรอ น้ำตาลอ่อนๆ
กองนี้สีเขียว
แล้วก็เอาไว้เขียวตรงนี้
เขียว
ส่วนตรงนี้ก็ชัดเขียว
เยอะ
ดีตาเอ้ยสวัสดี สวัสดีค่ะ
เอานมใส่ไปในนี้ เอ้ยให้ครบสักช่องช่องไหนก็ได้ ให้มันเต็มอ่ะให้มันเต็ม
เนี่ยหนึ่งสองสามหรือหนึ่งสองสาม
เออ ขออย่าพึ่งโอ้เอาวางเอาวาง เห็นไหม
เหลือไว้ให้คน
กินมั่งเด้อ เหลืออีกตั้งเยอะไมโลอ่ะ เออใช่ เอาเม็ดปอแป๊ะใส่ไปในช่องไหนก็ได้
ห้ามเอาช่องนี้นะ
ห้ามเอาช่องนี้ นั่นนั่นนั่น อ่ะ
ไม่แปะเลีย
อย่าแปะนะอย่าแปะ
อย่าไปไกลๆเรากลับไปไกลไม่ได้เลยเนี่ย อุ้ย วู้กระจด
การจดศูนย์ศูนย์ใช่ไหม
จุด แปดห้า
จุดเหรอ
ถูกแล้วไง
เออพอแล้วไม่
จำทำไมก็ถูกแล้วไง
แปดห้าแปดห้า
เออ เออใช่ไปนะเฮ้ย ทุกคนนัดกินแล้ว
ของดี
บอกเพื่อนบอกเพื่อน
เสร็จแล้วของดีใครใครก็กินกัน ยัง ไม่ใช่สีไม่ใช่สี
ไง เดี๋ยวไปเปล่าขวัญ
ครูตอนแรกหนูนึกว่ามันเป็นสี
ปล่อยมันนี่พอแล้ว
ตอนแรก
ตรงนี้ตรงนี้ไม่ต้อง
ตอนแรกครูก็คิดว่าสีขาวเหรอ ใช่ อุ้ยแต่มันก็
พอพอไหนนี่ยังไหลมาด้วยไง
โอเคได้แล้ว อย่าเพิ่งกิน
เดี๋ยวเพิ่งกิน กินอะไรก็ได้กินอะไรก็ได้ โอ้โห เกเฮ้ยลืม reset การก็ reset ให้เราด้วยดิฝั่งนู้นอ่ะ
เพื่อนๆ เราสังเกตว่าเครื่องดื่มชนิดนมจะแตกช้ากว่าเครื่องดื่มที่เป็นน้ำหวาน
เพื่อนๆ อันนี้คือน้ำหวาน เราก็เห็นเหมือนกันว่ามันแตกเร็ว
อันนี้เป็นนมเราก็เห็นเหมือนกันว่ามันแตกช้า
หนูกำลังรวบรวมข้อมูลของต้นเมล็ดต้นติ่งอยู่ค่ะ ขอดูของเธอหน่อยสิ
ขอดูของเธอหน่อยสิ
แล้วขอดูมั่งดิรากมันต้องเรียวๆไม่ใช่เหรอ
รากมัน
ก็ดี
เท่าตัวมันเลย
หินมันเยอะเกินไปไม่ใช่เหรอ
หินไม่ใช่
แล้วทำไมเม็ดของเธอไม่เหมือนกันเลยดูของเธอหน่อย มีก๊อกน้ำด้วย มีบัวรดน้ำแต่ไม่มีคนถือ แต่ไม่มีคนถือ
อันนี้คือใครเนี่ย
มาดูก๊อกของเธอหน่อยสิ แล้วก็มีบัวรดน้ำอย่าง
มีแล้ว
แต่เมล็ดเมล็ดป้าแปะต้องแตกนะ แตกยัง
ไม่เรา
อ๋อเราข้างบนสวัสดีค่ะ พวกเราจะมานำเสนอ น้ำอร่อยพืชระเบิด ขั้นตอนที่หนึ่งรวบรวมเมล็ด ขั้นตอนที่สองคัดเลือกเมล็ด ขั้นตอนที่สามรวบรวมน้ำยี่สิบอย่าง ขั้นตอนที่สี่ทดสอบการแตกตัว
เครื่องดื่มพวกนมจะแตกช้ากว่า เครื่องดื่มที่เป็นน้ำหวานจะแตกเร็วกว่า เวลาของนมมากกว่าน้ำหวานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แบบรูปน่าสนใจมากเลย ขอข้อมูลไปใช้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ